นะฮะ ตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดเลยนะฮะเป็นคนที่ดวงดีมากนะถือว่าเป็นคนที่ ทำบุญกุศลไม่เยอะ จะเจอกี่คดีอะไรต่างๆก็รอดหมดไม่รู้ว่าแขวนหลวงพ่ออะไร นะครับนะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า แขวนพระหลวงพ่ออะไรนะฮะทุกคดีรอดหมดคราวที่แล้วขนาดเรื่องสำคัญสำคัญ นะครับถูกร้องเรียนเรื่องถวายสัตย์ไม่ครบก็เป็นไงรอด นะเป็นเรื่องระหว่าง นายกรัฐมนตรีกับพระมหากษัตริย์ วันนี้ก็รอดอีกครับ เป็นเรื่องระหว่างนายกรัฐมนตรีกับกองทัพบก นะครับ นะเพราะว่า ศาลให้ความสำคัญกับ คำแถลงการหรือคำให้การของผู้บัญชาการทหารบก นะที่ยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนที่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะ ถือว่าเป็นคนที่มีคุณงามความดีมีประโยชน์ต่อประเทศชาติ แล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อดีตผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันก็ไปแถลงศาลว่าก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ ที่จะอยู่บ้านหลวง นะ และบ้านที่ว่านี่ก็เรียกว่าบ้าน อะไรเขาเรียกอะไรบ้านรับรอง นะครับ นะ รับรองบางคนก็บอกรับรองรอดแน่นะครับ เพราะ คำให้การของผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะทำให้ พลเอกประยุทธ์นี่รอดเลยนะก็อย่างที่ผมบอกแล้วคราวที่แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเป็นเรื่องการอ่านอะไรเรื่องอะไรอ่านคำปฏิญาณก่อน เข้ารับตำแหน่งของนายกประยุทธ์ นะถ้าผมจำไม่ผิดศาลท่านบอกว่าเป็นเรื่องระหว่าง นายกรัฐมนตรีกับพระมหากษัตริย์รู้สึกอันนั้นก็จะ ยกคำร้องนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้ นะครับแล้วก็มาคดีอะไรต่อมาผมจำไม่ได้นะ พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แปลกนะคนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยแกเป็นคนดวงดี นะ เป็นคนที่ดวงดีดวงแข็งมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแกดวงดีนะ ว่างๆใครรู้จักพลเอกประยุทธ์ลองถามนี่แกแขวนพระอะไร หลวงพ่อรอด หรือว่า พระวัดไหนอะไรต่างๆนะก็เป็นคนที่ดวงดีมาก นะเจอกี่คดีเจออะไรต่างๆก็รอดหมด นะครับนะแกเป็นคนที่ดวงดีนะครับเสียงเสริงดีไหมครับนะแจ้งผลการรับฟังด้วยนะ เป็นคนที่ดวงดี นะ เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้เป็นนะคดีก่อนๆนะ อ่านคำถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะก็ยังอ่านไม่ครบเลย อ่านไม่ครบก็รอดอ่ะ จนเสรีพิสุทธิ์หรือพี่เสรีผมเนี่ยหัวหน้าพรรค อะไรเสรีรวมไทยอ่ะ นะไปประท้วงไปร้องไปอะไรต่างๆในสภาเนี่ย จนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตท้าทายกันนะคุณก็มีเหรียญผมก็มีเหรียญอะไรต่างๆนะจนพลเอกประยุทธ์นี่เดือดกลางสภานะ เราไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องอีกต่อไปแล้ว นะครับเสรีพิสุทธิ์เนี่ยพี่เสรีนี่ก็อัด นะประยุทธ์เนี่ยหนักเลยนะเรื่องถวายสัตย์ ว่าชอบหรือไม่ชอบแกก็รอดอีกนะ เพราะคำตัดสินคดีนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็ทำนองว่านะ ทำนองว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันทำนองว่าเป็นเรื่องระหว่างนายกรัฐมนตรีกับ พระมหากษัตริย์ก็ตรวจสอบไม่ได้ พลเอกประยุทธ์นี่ตรวจสอบได้ไหมเนี่ยยังไงนะต่อมาก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะรอดอีก เอาไงต่อมาคดีนี้ก็เป็นไง นะเป็นเรื่องระหว่างนี่นะฮะ กองทัพบกกับพลเอกประยุทธ์ในเมื่อกองทัพมาแถลงต่อศาลว่ามีสิทธิ์เป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ได้ อ้างระเบียบ นะปี 2548 มั้งถ้าจำไม่ผิดขี้เกียจจำพ.ศ.มีระเบียบอะอยู่ได้จบง่ายๆแล้วกัน เป็นบุคคลประเภทหนึ่งที่มีสิทธิ์คือหนึ่ง เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทำคุณงามความดีกับประเทศชาติ นะแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนะ เพราะฉะนั้น พอเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกปุ๊บว่าเป็นไงนะก็เข้าหลักเกณฑ์อีก นะครับเพราะนั้นการอยู่บ้านหลวงหรือจะเรียกว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่บ้านสวัสดิการเขาเรียกว่าบ้านอะไร บ้าน รับรอง ก็มีระเบียบก็อยู่ได้ พออยู่ได้ปุ๊บเป็นไงค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่ายให้ต้องสนับสนุนกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งผู้บัญชาการทหารบกบอกเป็นเรื่องปกติก็ให้อยู่บ้านได้ก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามสมควร เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ดูแลพลเอกประยุทธ์เป็นพิเศษอะไรต่างๆนะครับ และไม่ถือว่าเป็นการได้รับ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานราชการเป็นพิเศษอะไรต่างๆไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไงไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผิดมาตรฐานจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้อนั้นข้อนี้อะไรไม่ต้องไปฟังเราเขียดนะเยอะแยะมากมายอย่าไปจำเลยเอาเป็นว่า มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยก็ถือว่าสูงไม่ได้ทำอะไรผิดจริยธรรมร้ายแรงอ่ะสรุปแล้วอ่ะเพราะว่ามีสิทธิ์เข้าไปอยู่ น้ำไฟก็กองทัพก็จ่ายให้ก็ถือว่าอะไรก็ให้บ้านอยู่แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย